ฟันคุดถ้าไม่โผล่ขึ้นมาหรือไม่เจ็บไม่ปวดจำเป็นต้องเอาออกไหม โดยทั่วไปนะคะ เมื่อเราทำการเอ็กซเรย์ฟิล์มใหญ่ก่อนการจัดฟันแล้วเนี่ยก็จะทำให้เห็นว่าคนไข้มีฟันคุดไหมและฟันคุดนั้นนอนอยู่ในท่าไหนนะคะ วันนี้หมอจะพามาดูกันนะคะว่าเพราะอะไรทำไมส่วนใหญ่คุณหมอจะแนะนำให้เอาออกแม้จะยังไม่เจอปัญหาของฟันคุดค่ะหนึ่งเลยนะคะก็คือทำความสะอาดยากเนาะเพราะว่าฟันคุดเนี่ยเป็นฟันซี่ที่ขึ้นลึกสุดข้างในเลยทำให้คนไข้มักจะแปรงไม่ถึง ยิ่งคนไหนที่ฟันขึ้นแบบเอียงๆเนี่ยก็จะทำให้เกิดเศษอาหารติดได้ง่ายทำให้เกิดโรคฟันผุหรือว่าเหงือกอักเสบได้ง่ายค่ะ 2 ด้วยแรงจากฟันคุดที่เขาพยายามจะดันตัวขึ้นมาในช่องปากนะคะ ก็อาจทำให้ฟันด้านหน้าเนี่ยถูกดันและล้มได้มีผลต่อการบดเคี้ยวอาจทำให้แย่ลงได้ค่ะ 3 นะคะ เมื่อคนเราอายุมากขึ้น กระดูกก็จะมีความแข็งมากขึ้นหนาแน่นมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาฟันคุดออกตั้งแต่อายุยังน้อยเนี่ยก็จะทำให้สามารถเอาออกได้ง่ายกว่า เกิดแผลเล็กกว่า และแผลหายเร็วกว่าแน่นอนค่ะ และข้อ 4 นะคะ สุดท้ายข้อนี้จะเกิดได้ในเปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างน้อยนะคะ แต่หากเกิดแล้วก็จำเป็นจะต้องได้รับการรักษานะคะ ก็คือฟันคุดเนี่ยเขามีโอกาสที่จะพัฒนากลายเป็นถุงน้ำหรือว่าเนื้องอกได้ค่ะ ส่วนใหญ่คนไข้จะไม่ค่อยรู้ตัว มันจะไม่ค่อยมีอาการนะคะ จนในที่สุดเนี่ยก็จะเกิดการทำลายกระดูกรอบๆได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ ถึงแม้เราจะยังไม่พบปัญหาของฟันคุดในตอนนี้ แต่เพื่อสุขภาพช่องปากในระยะยาว แล้วก็เป็นการลดความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้น ก็แนะนำให้รีบเอาออกนะคะ หรือหากใครที่ยังไม่ได้เอาออกก็แนะนำให้เข้ามาเอ็กซเรย์ตรวจเช็คความผิดปกติเป็นระยะระยะไปค่ะ ค่ะฟันคุดไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ เอาออกแล้วจะโล่งสบาย ไม่ต้องกลัวมีปัญหาฟันในอนาคตค่ะ คุณหมอที่นี่ก็ใจดีแล้วก็มือเบามากพร้อมให้บริการคนไข้ทุกท่านค่ะ